สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมหรือ หนึ่งถึงสิบหก มีนาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะมารับฟังกันได้เลยค่ะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักและการทำบุญให้ท่านนั้นได้รับทราบล่วงหน้านะคะทำยังไงแล้วท่านจะได้รับสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำสิ่งดีๆมาให้ท่านเร็วขึ้นนั่นเองนะคะโดยภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวราศีธนูท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นค่ะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นเรียกได้ว่าเป็นที่นับหน้าถือตาคนนิยมชมชอบช่วงนี้นะคะท่านมีเสน่ห์มีคนจีบให้มาทำงานมีคนนำโอกาสใหม่ๆมาให้ท่านนั้นได้รับไว้พิจารณาและที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเรื่องของการเงินด้วยการเงินปังมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาเอาละค่ะเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกได้ว่าไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามการทำงานของท่านนั้นจะง่ายและราบรื่นขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือถ้าท่านมีความตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ลงมือทำนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จด้านการทำงานและที่สำคัญเป็นบางชาบางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวรับงานพิเศษหรือว่าอาชีพหันบางท่านจะได้ทำอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำหรือในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานให้ได้รับผิดชอบงานใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างมีความสำคัญต่อหน่วยงานหรือองค์กรที่ท่านทำงานอยู่นั่นเองค่ะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีธนูท่านจะมีคือพูดง่ายๆท่านค่อนข้างที่จะความเฉลียวฉลาดสติปัญญาและไหวพริบดีมากนะคะค่อนข้างที่จะฉลาดมีแรงบันดาลใจ ความหวังใหม่ๆก็เข้ามาแล้วล่ะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มนะคะและที่สำคัญช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นงานจะทำให้ท่านนั้นโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นหากค้าขายสินค้าก็จะได้รับความนิยมนะคะหากรับงานอิสระฟรีแลนซ์จะมีลูกค้าเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มมากขึ้นสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเป็นครึ่งเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะเพราะว่าพูดอะไรออกไปออกไปแล้วใครเขาก็เชื่อในสิ่งที่ท่านพูดพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีมีโอกาสได้ รับผิดชอบงานใหม่ๆโดยภาพรวมการงานของชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรก ตัวท่านเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่าสตรองนะคะ ชอบที่จะทำงานไม่กลัวอุปสรรคที่ต้องพูดแบบนี้ก็ก็เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ยังคงมีคนทำให้ท่านนั้นต้องอึดอัดหงุดหงิดลำบากใจหรือว่ามีเรื่องให้ท่านต้องคิดวิตกกังวลใจอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วท่านจะมีความสุขกับการทำงานมากกว่า ท่านใดที่ทำงานกับคนหมู่มากในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ ท่านจะต้องไม่สนใจเสียงนกเสียงกา อาจจะมีคนนินทาลับหลังแอบแทงข้างหลังแต่เขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานโดยสายงานที่ท่านทำค่ะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามทำให้เต็มที่มีข่าวดีเกิดขึ้นท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำอยู่นะคะด้านการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างที่จะสะพัดเลยทีเดียวค่ะมีโชคลาภด้านการเงินมีรายรับจากหลายช่องทางโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำช่วงนี้เงินเข้ามาดีมากบางท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนด้วยนะคะ มีดวงได้ รับทรัพย์ก้อนโต หากท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนก็ตาม ให้ท่านลงมือทำมีข่าวดีเรื่องการพูดคุยผลประโยชน์ค้าขายนักลงทุนหรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดรับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะทำงานบริการในช่วงระยะเวลานี้หรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินรายรับของท่านจะเข้ามาดีพอสมควรนะคะนับว่าเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขไม่ค่อยมีอะไรให้ท่านต้องวิตกกังวลใจค่าใช้จ่ายมีแต่ท่านจะสามารถหมุนเงินได้แน่นอนค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะ คือพูดได้ง่าย ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ท่านจะหมดไปกับเรื่องราวที่จำเป็นต้องจ่าย เป็นช่วงจังหวะที่ท่านค่อนข้างที่จะระมัดระวังการใช้จ่ายเงินเข้ามาดี แต่ท่านค่อนข้างที่จะ มีสติในการใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะชาวราศีตุล หากท่านนั้นมีช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินให้ท่านนั้นลงมือทำนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะเด่น ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามการเงินเด่นบอกเลยว่าการเงินเด่นมาก หากที่ผ่านมานะคะ การเงินของท่านติดติดขัดขัดมีปัญหา ช่วงนี้การเงินของท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น การเงินไม่มีปัญหาแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้ แต่สิ่งที่น่าจะมีปัญหาก็คือว่าท่านค่อนข้างที่จะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ อีโก้สูงไม่ค่อยจะยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก ฉะนั้นถ้ามีใครก็ตามมาแนะนำหรือว่ามาตักเตือนอะไรท่าน ให้ท่านเชื่อฟังเขาบ้าง และให้ท่านระมัดระวังคำพูดของท่านนะคะ ช่วงนี้วาจาของท่านนี้พูดดีนี้ได้เงินได้ทอง แต่ถ้าพูดไม่ดีนี่ได้ศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัวหรือว่าคำพูดของท่านจะไปทำร้ายจิตใจคนฟังเอาได้เลยทีเดียว เขาจะจากคนรักจะกลายเป็นคนที่เกลียดท่านนะคะ ฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังคำพูดนะคะ การเงินไม่มีปัญหาค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ ก็เป็นรายจ่ายปกติที่ท่านนั้นต้องจ่ายเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ถึงมีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาก็ถือว่าท่านมีเงินไปใช้จ่ายในส่วนนั้น แต่สำหรับท่านใดที่เป็นนักลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านจับตาการลงทุนให้ดีๆ อย่าโลภมาก ไม่มีความมั่นใจ ห้ามเสี่ยงลงทุนเด็ดขาด ลงทุนระยะสั้นๆได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และให้ลงทุนในสิ่งที่ท่านนั้นลงทุนเป็นประจำนะคะ ด้านความรักในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่สำหรับคนโสดนะคะ ความรักในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านเปิดใจนะคะ ท่านใดที่เปิดใจในช่วงระยะเวลานี้ ท่าน มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยนะคะ และที่สำคัญคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะมาในรูปแบบของคนที่มีอายุมากกว่า หรืออาจจะเป็นคนที่อายุไล่เรียกกับท่าน แต่ความคิดของเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รักกันแบบผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ คือไม่หวือหวาไม่หวานแหววนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคนคุยก็มีโอกาส ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น มีข่าวดีค่ะ สำหรับท่านใดที่คบกันมานานนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจ อะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้และเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วในช่วงระยะเวลานี้ ชีวิตคู่ถือว่าไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ไม่มีปัญหาเลยสำหรับชีวิตคู่ ถึงจะมีพูดจาไม่เข้าหูกันบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องปกติไม่ถึงขั้นทะเลาะกันนะคะ เป็นช่วงที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีค่ะ ด้านสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีธนู เป็นช่วงที่ สุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้ไม่มีปัญหานะคะ หากที่ผ่านมาท่านป่วยไข้ไม่สบาย ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะ ค่อยๆดีขึ้นและหายดีในที่สุด แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาระวังความเครียดสะสมนะคะ คิด วนวกไปวนมาส่งผลให้นอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่น ฉะนั้นระมัดระวังนะคะ ระวังอาการวูบบ้านหมุน แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าไม่มีปัญหาชนะทำงานไปด้วยดูแลสุขภาพไปด้วยก็พอนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้สุขภาพไม่มีปัญหาด้านการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ ท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดทำได้เลยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าเป็นการ เสริมดวงอีกหนึ่งช่องทาง คือพูดง่ายๆทำบุญขึ้น ยิ่งทำบุญ อุปสรรคก็ยิ่งจะน้อยลงนะคะ และที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะผลักดันและหนุนนำสิ่งดีๆมาให้กับท่าน ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ก็ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อาจจะเป็นการโอนเงินให้กับบ้านพักคนชรา หรืออาจจะเป็นการโอนเงินให้กับบ้านเด็กอ่อน เด็กพิการ เด็กที่ด้อยโอกาส วัดที่ดูแลเด็กเยอะๆอะไรก็ได้ เช่นวัดพระบาทน้ำพุ หรือ อาอาจจะเป็นวัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรีก็ได้นะคะ เหล่านี้ค่ะจะเป็นที่มาของการทำบุญของท่านนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ให้ท่านนั้นหมั่นทำคุณงามความดี ถ้าไม่มีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆ นั่งสมาธิได้ยิ่งดีนะคะ ช่วงนี้การงานการเงินไม่มีปัญหาเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุข มีโชคมีลาภ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ